สวัสดีนะทุกคนคิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหมเรากลับมาเจอกันอีกแล้วในตอนที่ 62 แล้วก็ 63 ที่เราติดทุกคนไว้นะ วันนี้ก็จะมาต่อ 2 ตอนรวดเลย เรื่องราวเป็นเฮลันต่อก็ไปฟังกันเลย
กลิ่นควันซิการ์ฟุ้งกระจายช้าๆในห้องเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟสลัว พี่แท็กจูลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก เปลือกตาหนักอึ้งราวมีหินทับอยู่ เขาพยายามยันตัวขึ้น แต่ร่างกายกลับไม่ยอมเชื่อฟัง เสียงหอบแผ่วๆเล็ดลอดจากลำคอแห้งผาก เขามองเห็นแผ่นหลังของเซนย่านั่งอยู่บนเตียง มือข้างหนึ่งกำลังถือซิการ์อย่างสบายใจ เขายกมือแตะลูบหลังของอีกฝ่าย
ราวกับเรียกร้องอะไรบางอย่าง
เซนย่าหันมาชำเลืองสายตา ก่อนจะยื่นซิการ์ที่สูบไปครึ่งหนึ่งให้ ที่แท็กจูรับไหล แต่เพียงถอนหายใจเบาๆ เหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจริงๆ
บรรยากาศถูกปกคลุมด้วยกลิ่นควันจนทำให้เขาไอแรง ความทรงจำเมื่อคืนผุดขึ้นมา ภาพของเซนย่าที่ลากเขาขึ้นมาจากหิมะ ใบหน้านั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยความโกรธ บีบคอราวกับจะหักคอไปพร้อมกัน เขาอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเซนย่าโกรธเพราะถูกโกหกหรือเพราะอย่างอื่นกันแน่
เมื่อวานฉันเห็นเนินเขาเยอะเลย ไปเล่นสกีน่าจะดี คำพูดติดจะปันๆทำให้เซนย่าหันมามองอย่างไม่เชื่อหู ร่างกายแทบจะลุกเองไม่ได้ จะไปสกีอะไรได้ พี่แท็กจูเพียงยักไหล่ อย่างน้อยมันก็ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆจนบ้า
สายตาของเซนย่าเหมือนจะอ่านทะลุความคิดทั้งหมดของพี่แท็กจู อย่ามาทำหน้าแบบนั้นสิไอเด็กนี่ ฉันเองก็สนุกอยู่เหมือนกันนั่นแหละ นั่นที่ดีที่สุดแล้วฉันนายทำได้เหรอ <laughs> เซนย่าหัวเราะเยาะ การแพ้พนัน2 ครั้งก่อนหน้าเป็นเพียงอุบัติเหตุ ครั้งนี้จะต้องไม่เหมือนเดิม พี่แท็กจูไม่ยอมแพ้ จะบอกให้นะ ตอนอยู่เกาหลีมีคนยื่นนามบัตรชวนฉันไปเป็นนักสกีตั้งเยอะ ฮะจริงดิ เซนย่าหรี่ตาไม่เชื่อสักนิด ราวกับเห็นอีกฝ่ายเป็นตัวตลก เดิมพันกันสิ พี่แท็กจูพูดท้าทาย
เซนย่าหลุดหัวเราะอีกครั้ง ดวงตาเป็นประกายราวกับอยากเห็นพี่แท็กจูพ่ายแพ้ นี่นายมาขอท้าอะไรกับนี้ คงไม่ใช่เพราะอยากให้ฉันจัดนายหนักๆอีกเหรอ <laughs> งั้นก็เตรียมก้นนายไว้ให้ดีเถอะ ยิ่งท้าก็ยิ่งยั่ว เซนย่ากลับดูพอใจแปลกๆ พี่ทักจูส่งนิ้วกลางใส่แทนคำตอบ เซนย่าลุกขึ้นแล้วเดินไปเตรียมอุปกรณ์สกี แผ่นหลังของเขาดูเหมือนจะผ่อนคลายกว่าเดิม ก้าวยาวๆเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น จนพี่ทักจูเผลอคิดว่าหมอนั่นคงกำลังสนุกกับเกมนี้ไม่น้อย
พี่แท็กจูออกสตาร์ทอย่างเต็มกำลัง เขารู้สึกเหมือนกำลังทะยานไปบนลานหิมะอันกว้างใหญ่ ความตื่นเต้นจากการเล่นสกีทำให้เขาลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะ พี่แท็กจูเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ เขาสอดส่องภูมิประเทศรอบตัว เพื่อหาจุดที่เหมาะสมกับการร่อนพาราเซลลิง ซึ่งจะต้องเป็นเนินที่มั่นคงและมีลมส่ง หากเขาชนะเดิมพันนี้ เขาจะขอกุญแจเฮลิคอปเตอร์ เพื่อหนีออกไปจากเกาะนี้ให้ได้ พีเทคจูมั่นใจในชัยชนะ เพราะเขาไม่เคยแพ้เดิมพันสกีมาก่อน เขาสปีดเต็มที่ลงเนินลาดชัน เซนย่ายังไม่ปรากฏตัว ตกเขาไปแล้วมั้ง เขายิ้มมุมปาก คิดในใจว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
ทันทีที่แท็กจูเลี้ยวโค้งด้วยความมั่นใจ เงาดำทะมึนก็พุ่งผ่านเหนือหัวเขา มันคือเซนย่าที่กระโดดข้ามเขาไปแล้ว พี่แท็กจูเงยหน้าขึ้นเห็นเซนย่ากำลังกระโดดข้ามไป เหมือนนักสกีมือโปร หิมะที่เขาปลิวตามมากลายเป็นก้อนใหญ่กลิ้งตามหลัง และในพริบตาเขากระโดนก้อนหิมะที่เซนย่าสร้างขึ้นกลิ้งลงมาชนพี่แท็กจู ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์หิมะที่มีชีวิต
เซนย่าลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย และเร่งความเร็วไปข้างหน้าอย่างไม่ลดละ เข้าเส้นชัยอย่างง่ายดายพี่แท็กจูตามมาทีหลังด้วยสภาพที่เต็มไปด้วยหิมะ เขาโยนไม้สกีทิ้งอย่างหัวเสีย เซนย่าหัวเราะลั่น พี่แท็กจูเบิกตากว้าง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเซนย่าหัวเราะยาวสดใสขนาดนี้ หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เซนย่าเดินเข้ามาใกล้ แล้วพูดเหน็บแนม ชนะตลอดมันก็เบื่ออยู่นะ พี่เทคจูเจ็บใจ แต่ก็ซ่อนไว้ เพราะเขาได้สำรวจเส้นทางและทิศทางลมสำเร็จแล้ว แต่ความเย่อหยิ่งของเซนย่าก็ยังทำให้อดหงุดหงิดไม่ได้
พี่แท็กจูยื่นมือออกไปหาเซนย่าโดยไม่รู้ตัว เป็นนิสัยที่เขาทำกับเพื่อนร่วมทีมเสมอ เซนย่ามองมือที่ยื่นออกมาอย่างแปลกใจ ก่อนจะค่อยๆยื่นมือมาจับ แต่ทันทีที่พี่แท็กจูกำลังจะดึงตัวขึ้น แต่แรงดึงกลับมากเกินไป ทั้งคู่ล้มลงบนหิมะ จะทรงตัวด้วยการยันตัวกับเซนย่า เขากลับล้มหงายหลัง เซนย่าล้มลงทับเขา ใบหน้าของทั้งสองห่างกันเพียงปลายจมูก
เซนย่าจ้องมองใบหน้าของแท็กจูอย่างพิจารณา ก่อนจะก้มลงจูบที่หางตาและลำคอของเขา ริมฝีปากที่เย็นเฉียบกลับอุ่นขึ้นเมื่อสัมผัส เซนย่าใช้ปากกัดซิปแจ็คเก็ตของพี่แท็กจู ก่อนจะรูดลงอย่างช้าๆ เผยให้เห็นผิวเปลือยเปล่า เขาเลื่อนริมฝีปากจากลำคอไปที่ไหปลาร้า แล้ววนไปที่หน้าอก เป็นสัมผัสที่อ่อนโยนจนพี่แท็กจูขนลุกซู่ นี่คือเรื่องที่นายจะขอเหรอ พี่แท็กจูถามอย่างอดทน
เซนย่าเงยหน้าขึ้นอย่างลังเล ใบหน้าของเขาดูว่างเปล่าราวกับเพิ่งตื่นจากฝัน
อ่า
นั่นสินะ เรื่องที่จะขอให้นายทำ
เซนย่าพึมพำ
ขึ้นยืนอย่างกะทันหัน พี่แท็กจูรีบรูดซิปขึ้นแล้วปัดหิมะออกจากตัว เซนย่าอยู่หันหลังให้เขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินนำไปคนเดียว พี่แท็กจูมองตามหลังเซนย่าที่เดินจากไป แล้วลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเล หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างผิดปกติ แม้จะพยายามหายใจลึกๆ และลูบหน้าอก หัวใจของเขาก็ยังสงบลงไม่ได้
ก็จบไปแล้วนะทุกคน 2 ตอนรวด เป็น 2 ตอนที่ฟินมาก กรี๊ดคือแกมันน่ารักเนาะนางเซนยา ไม่ให้แม่แม่หลงมันได้ไง แก้มอมชมพูขนาดนี้ ด่ามันไม่ลงหรอก แต่มันเริ่มแพ้เสียงในหัวแล้วนะ <laughs> ฉันขำ แต่ยังฮึบไม่ยอมจูบปากพี่กระต่าย ก็จะเป็นยังไงกันต่อ ก็ไว้มาเจอกันใหม่นะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย